มาเจอกันอีกครั้งกับบ่นในครัว EP ที่ 2 แล้ว วันนี้เราจะมาทำขนมบ้าบิ่น ส่วนประกอบแรกก็คือมะพร้าวนะครับ 250 กรัม แล้วก็แป้งข้าวเหนียวนะครับ ใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ นี่เป็นมะพร้าวที่เราเตรียมไว้นะครับ เรามาเตรียมแป้งกันต่อเลย ทำการตวงแป้งนะครับให้ได้ปริมาณ ที่เราจะใช้ก็คือ 100 กรัมนะครับผม พอได้แป้งเสร็จเรียบร้อยก็ใส่รวมลงไปกับมะพร้าวที่เตรียมไว้เลยนะครับ แล้วก็มาทำการตวงน้ำตาลทรายแดงต่อ อันนี้ใครจะใช้น้ำตาลทรายขาวหรือว่าน้ำตาลทรายแดงก็ได้หมดนะครับ 100 กรัมเท่ากันครับ เรียบร้อยก็ใส่ลงไปเลย แล้วก็เกลือครึ่งช้อนชา น้ำเปล่าสะอาดนะครับ เราจะใช้แค่1:3ถ้วยตวงพอนะครับ ทำการนวดแป้งกับส่วนประกอบให้เข้ากันนะครับ น้ำไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ยิ่งเหนียวเท่าไหร่ ยิ่งจะได้ขนมบ้าบิ่นที่เข้มข้นเท่านั้น นวดแป้งให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับ ต่อไปผมก็จะตั้งกระทะนะครับ ในการทอดบ้าบิ่นนะครับ เราจะใช้ไฟกลางไปทางค่อนข้างที่จะอ่อนนะครับ ใจเย็นๆนะครับ ค่อยๆใส่ลงไปทีละชิ้นนะครับ แล้วก็ คี่มันออกนะครับ ให้มันแบนที่สุด สังเกตพอเหลืองด้านหนึ่งค่อยพลิกนะครับ ตอนนี้เราก็ได้บ้าบิ่นที่ส่งกลิ่นหอมและน่ารับประทานของเราแล้ว ก็ทำไปเรื่อยๆครับ ง่ายๆแค่นี้เองกับขนมบ้าบิ่นของเราทำเองง่ายๆที่บ้าน